ทายพี่น้องคือเก่าครับ ครับพี่น้อง เกษตรพอเพียงมาเบิ่งปลาบัดปลาขอนครับ ครับน้ำบกครับฝนบ่ตก ครับปลาขอนในปลาเขานี่แหละครับ ที่มีปลาจักตัวบ่ครับแต่ว่ายิบยับยิบยับอยู่พี่น้อง ครับน้ำบกลง ฝนบ่ตกหลายมื้อก็ เลยมีปลาขอนเนาะครับเนาะกับเกษตร พอเพียงก็ สิได้ลงมาเบิ่งครับตอนแรงแดดอ่อนๆพุ่นล่ะครับก็สิลงมาเบิ่งว่ามีปลาหยังแหน่เนาะครับเนาะ ครับนั่นครับ ปลาขอน ครับทักทายพี่น้องในช่วงบ่ายๆคือเก่าครับมื้อนี้แดดเด้อครับพี่น้อง ครับในสวนสวนเกษตรพอเพียง ครับ เขาที่ปักดำแล้วก็กำลังเริ่มเขียวนะครับ ธรรมชาติ ในช่วงแดดๆนะครับครับเอากับสันนี่ก็ได้ครับรถหลายครับ มีแตนักแข่งครับโอ้หลายให้ใกล้ถนนใหญ่จังซี่แหละครับ มีเสียงรถเสียงล่าครับ ก็ขอโทษขออภัยนะครับสู่ทุกคนเด้อ